ดีจ้า Tenno ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe และอยู่กับผมลุงแมวลามุงนะครับ สำหรับ Warframe ที่ผมจะมาทำการรีวิวสกิลและแนะนำวิธีการ build mod ในวันนี้นั้น เธอมีชื่อว่า Nyx ซึ่งสกิลของเธอนั้นนับว่าโหดมาก ทั้ง Wind Walk Stun แล้วก็ Burn Mana ยังสามารถเอาไปตุ๋ย gank ต้นเกมถึง mid game ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถุย ผิดเกมด้วย โอเค กลับมาเข้าฟังก่อน ก็สำหรับตัวละคร Nyx นั้นเนี่ย เธอเป็น Warframe ที่สามารถใช้พลังจิตเป็นอาวุธในการสังหารและก็ควบคุมศัตรูได้ ซึ่งสกิลของเธอนั้นจะเจ๋งสักแค่ไหนเนี่ย เชิญรับชมกันได้นะบัด now เลยครับ ในส่วนของสกิลของ Nyx นั้น ทุกๆสกิลจะเป็นการนำเอาพลังจิตออกมาใช้กับศัตรูซึ่งได้แก่ สกิล Passive Relinquish เมื่อ Nyx ใช้งานสกิลใดๆก็ตามใส่ศัตรู จะมีโอกาสทำให้ศัตรูตัวดังกล่าว ถูกปลดอาวุธโจมตีระยะไกลโดยถาวร สกิลที่ 1 Mind Control เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Nyx จะทำการสะกดจิตศัตรูที่เป็นเป้าหมายของสกิลด้วยพลังจิต ซึ่งจะส่งผลทำให้ศัตรูตัวดังกล่าว กลายมาเป็นพวกเดียวกับเราในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นอกจากนั้นหากศัตรูตัวดังกล่าวมีความสามารถพิเศษในการ support เราก็จะได้รับผลจากความสามารถพิเศษนั้นตามไปด้วย เช่น ถ้าหากสะกดจิต Shield Osprey มาเป็นพวก ก็จะช่วยเพิ่มค่า shield ให้กับเราเป็นต้น ซึ่งสกิล Mind Control จะสามารถใช้ควบคุมศัตรูได้เพียงแค่ครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้น หากได้สกิลซ้ำอีกครั้ง ก็จะเป็นการยกเลิกสกิล โดยที่ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะทางในการใช้สกิล ส่วนค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการควบคุมเป้าหมายของสกิล สกิลที่ 2 Psychic Bolts เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Nyx จะทำการยิงลูกศรพลังจิตจำนวนหนึ่งจู่โจมใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งจะสร้างความเสียหายแบบ slash จำนวนหนึ่ง และทำให้มีโอกาสติดสถานะ Bleed 10%นอกจากนั้นยังสร้างความเสียหายแบบ Radiation เล็กน้อยในพื้นที่ขนาดเล็กๆ และทำให้มีโอกาสติดสถานะ Radiation 50%ซึ่งจะส่งผลทำให้ศัตรูสับสน และโจมตีใส่เป้าหมายที่อยู่ใกล้ที่สุด โดยไม่สนใจว่าเป็นศัตรูหรือพวกเดียวกันในช่วงระยะเวลา 12 วินาที โดยที่ความรุนแรงของสกิลจะขึ้นอยู่กับค่า power strength และจำนวนของลูกศรพลังจิตที่จู่โจมใส่ศัตรู สกิลที่ 3 Chaos เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Nyx จะทำการปลดปล่อยคลื่นพลังจิตออกไปเป็นวงกว้าง เพื่อสร้างความสับสนให้แก่ศัตรูที่อยู่ภายในระยะรัศมีของสกิล ซึ่งจะส่งผลให้ศัตรูที่โดนสกิลดังกล่าวเข้าไป ติด mini stun และจู่โจมใส่เป้าหมายที่อยู่ใกล้ที่สุด โดยไม่สนใจว่าเป็นศัตรูหรือพวกเดียวกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยที่ค่า power range จะส่งผลต่อระยะรัศมีของสกิล ส่วนค่า power duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการทำให้ศัตรูสับสน สกิลที่ 4 Absorb เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Nyx จะทำการเข้าสู่สถานะรวบรวมสมาธิ โดยในช่วงเวลาที่อยู่ในสถานะดังกล่าว Nyx จะทำการดูดซับความเสียหายทุกประเภทที่จู่โจมเข้ามา 100% และทนทานต่อสถานะผิดปกติทุกประเภท โดยในทุกๆวินาทีที่ Nyx ทำสมาธิ Nyx จะทำการสะสมความเสียหายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งจะโชว์เป็นตัวเลขไว้ที่ตรงกลางด้านล่างของจอ และเมื่อกดใช้งานสกิลอีกครั้ง Nyx จะทำการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมเอาไว้ทั้งหมด เพื่อจู่โจมออกไปในรูปแบบของคลื่นพลังงาน magnetic เป็นวงกว้าง โดยศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีของสกิลทุกตัวจะได้รับความเสียหายแบบ magnetic จำนวนหนึ่ง และล้มลงไปกับพื้น โดยที่ค่า Power Strength จะส่งผลต่อความรุนแรงในการโจมตีของสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะความกว้างในการระเบิดของคลื่นพลังงาน ส่วนค่า Power Duration จะส่งผลต่อการใช้ Energy ต่อวินาทีของสกิล โอเค ก็มาอยู่กันในส่วนของวิธีการ build mod ของ Nyx นะครับว่ามีวิธีการ build อย่างไรบ้าง โดยส่วนใหญ่ที่คนทั่วไปนิยมเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นการเน้นใช้สกิล Chaos เป็นหลักนะครับผม ส่วนสกิลอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนครับว่าจะ build อะไรรองลงมานะครับ ซึ่ง build ที่ผมจะมาทำการนำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นการ build โดยเน้นการใช้สกิล Chaos เป็นหลักเช่นกันครับผม โดยเริ่มจาก ในส่วนของช่องออร่าครับแน่นอนใช้เป็น Corrosive Projection นะครับ เพราะว่าจะช่วยลดค่าเกราะของศัตรูลง 30%ทำให้โจมตีได้ง่ายขึ้นนะครับผม ต่อมาก็จะมาในส่วนของการเพิ่ม power range นะครับ เพราะว่า skill Chaos เนี่ยจะเน้น power range เป็นหลักนะครับ ก็จะใส่เป็น Cunning Drift ในส่วนของ Extra Mod นะครับ แล้วก็ Overextended กับ Stretch นะครับสามใบนี้รวมกันก็ได้ power range อยู่ที่ 250%ครับทำให้ skill Chaos ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมาก ต่อมานะครับ Chaos ใช้ Energy ครั้งละ 75 ในการไล่ครับ เพราะฉะนั้นต้องมาเพิ่ม Efficiency นะครับ เพื่อให้ Energy ที่ใช้เนี่ยน้อยลงจะได้ spam skill ได้บ่อยๆ ก็ใส่เป็น Fleeting Expertise นะครับที่ rank 5เอ้ย rank 4นะครับผม แล้วก็ Streamline ที่ rank 5นะครับผม ต่อมาก็จะมาใช้เป็นการ์ด Prime Continuity นะครับ rank 10 เพื่อให้ค่า Power Duration ของเราเนี่ยกลับมาเป็น 100%เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมว่าประมาณ 100%เนี่ยก็ถือว่าโอเคละควบคุมได้ค่อนข้างนานแล้วจาก skill Chaos ประมาณ 20 กว่าวิ เราสามารถสแปมได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับผม จริงๆก็หมดแล้วล่ะที่จำเป็นนะ ก็ที่เหลือก็ใส่เป็นตามที่ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคก็คือ Natural Talent นะครับทำให้เราไล่สกิลได้ไวขึ้นนะครับ 50%แล้วก็เพิ่มความถึกด้วยการใส่เป็น Mod Vitality 1ใบ แล้วก็ Relation 1ใบนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ค่า HP แล้วก็ Shield ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 740 กับ 225 เอ้ย 925 เลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าโอเค ส่วนค่า power เนี่ยมันเยอะอยู่แล้วครับผม ไม่จำเป็นต้องใส่การ์ดโฟก็ได้นะครับผม ซึ่ง build นี้เวลาผมหยิบไปใช้เนี่ย ผมก็จะเน้นใช้อยู่แค่2สกิลก็คือสกิล Chaos นะครับทำให้ศัตรูมันตีกันเองแล้วเราก็ไปไล่ฆ่า แล้วก็อีกสกิลหนึ่งก็คือสกิล Mind Control นะครับ ผมจะเลือกคุมตัวที่มันสามารถ buff ให้เราได้ หรือว่าตัวที่ยิงแรงๆ เช่น Bombard พวกนี้ฮะ ก็ใช้อยู่แค่2สกิลนี้แล้วก็หมดแล้วครับไม่มีอะไร จริงๆ ผมต้องสารภาพตามตรงว่า Nyx เป็นตัวละครที่ผมแทบไม่ได้แตะเลยครับ เพราะว่าสกิลมันแบบเรียกว่าเป็ดเป็ดมาก เพราะว่ามันทำอะไรได้ไม่สุดสักทางหนึ่งคือจะเอาไว้เล่นขำๆเวลาแบบว่าเออไม่รู้จะเล่นอะไรดีก็เอาไปหยิบไปเล่นสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะผม แต่ถ้าใครชอบก็ ก็เอาไปเล่นเป็นตัวหลักก็ได้ครับไม่ว่ากัน อันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีบิวที่ดีกว่านี้เนาะแล้วแต่คนจะบิวไปแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นก็เลยบิวไว้ใช้ขำๆแค่นี้แหละครับผม แต่ส่วนมากเวลาผมลง Conclave PVP เนี่ยฮะจะเน้นใช้ Nyx เป็นหลักเพราะว่า skill ulti ของเขาเนี่ยถือว่าเด็ดมากเลยฮะเวลาแบบ เขานัวกันกลางวงเราก็โดดเข้าไปปุ๊บกด skill 4แล้วให้เขายิงเข้ามา แล้วเราก็ระกดระเบิดแค่นั้นปุ๊บตายเป็นหมู่เลยก็ถือว่าค่อนข้างโหดใช้ได้ใน PVP ฮะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับกับการรีวิว skill และแนะนำวิธีการ build mod ของ Nyx ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้จับ Nyx มาเล่นสักเท่าไหร่นะครับบิวที่ให้ดูไว้เนี่ยก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ แล้วก็นำเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ของการเล่นของแต่ละคนนะครับ และสำหรับในวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงไปเรียบร้อยแล้ว ในคลิปหน้าจะเป็นตัวละครตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมก็อย่าลืมนะครับ ไปกด Subscribe Channel ลุงแมวกันด้วยนะครับ เวลาที่มันมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มีการแจ้งเตือนไปยัง Subscriber ทุกคนทันที ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเชิญทุกท่าน บุย